ดูด่วนเปิด สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยซัดเวียดนาม อีชิอิวางทีเด็ดไว้เพียบ เหงียนเจอดีแน่ขณะที่สื่อเวียดนามถามแบบไม่มีมารยาท ส่วนโค้ชคิมซังซิกห้าวหนักกว่าเดิม ชี้แฟนบอลไทยมาเยอะก็เท่านั้นไม่มีอะไรต้องกลัว เกิดขึ้นได้ยังไงติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ช่วงแรกกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้คุยก่อนเกมที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ จะลงสนามในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รอบชิงชนะเลิศ นัดที่สองนะครับด้วยการเปิดราชมังรับการมาเยือนของทีมชาติเวียดนามนะครับ แข่งขันในวันที่ ห้า มกราคมนะครับ เวลาเนี่ยสองทุ่มนะครับคุณผู้ชมบัตรเข้าชมเกมนี้ถูกจำหน่ายหมดเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยว่ากระแสดีสุดๆแน่นอนนะครับ บรรยากาศวันอาทิตย์ที่ราชมังเนี่ยผมเชื่อว่าคนจะเข้าไปแบบ ในสนามเนี่ย สี่หมื่นเจ็ดพัน แน่นอน ข้างนอกสนามอีกอ่ะผมมี ห้าหกหมื่นอ่ะที่ไปราชมังในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้ววันนี้ผมอ่ะไปงานแถลงข่าวก่อนเกมที่ทีมชาติไทย จะเจอกับเวียดนามครับคุณผู้ชม เขาจัดที่ราชมังภายในห้องแถลงข่าว ซึ่งเขาจัดเป็นแบบนี้เวียดนามแถลงก่อนตอน สิบเอ็ดโมง ขณะที่ทีมชาติไทยเรานำมาโดยอีชิแล้วก็พีระดลเนี่ยพี่นิวชัมเนี่ยมาแถลงตอน สิบเอ็ดโมงครึ่ง ปรากฏว่าโอ้โห สื่อเวียดนามมากันโคตรเยอะครับคุณผู้ชม มากันแทบจะล้นห้องแถลงข่าวเลย และถามเยอะ แล้วก็ถามแบบแบบโคตรกวนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวดูทางฝั่งเวียดนามกันก่อน เวียดนามเนี่ยผมไปยืนฟังเนี่ยต้องบอกว่าโค้ชคิมซังซิกเนี่ยเป็นโค้ชที่เรียกแขก และเป็นโค้ชที่ห้าวหนักมากครับคุณผู้ชม ไม่แปลกใจเลยว่าที่แฟนฟุตบอลชาวไทยจะจองกฐินเวียดนาม ถ้าเกิดเวียดนามโดนเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่า โดนโห่ยับแน่นอน คือในเกมที่ไทยเจอกับเวียดนามเนี่ยแฟนบอลชาวไทยเข้าไปเนี่ยนะผมเชื่อว่าไปกดดันไปโห่นักเตะเวียดนามเยอะๆ โห่โค้ชเยอะๆ เพราะว่าเขาห้าวห้าวสุดๆแบบห้าวหนักมากจริงๆ อย่างคิมซังซิกเนี่ยเขาพูดเลยนะ เขาพูดเลยเขาบอกว่า เวียดนาม ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากแฟนบอลในเกมที่เล่นในบ้านและเราก็ชนะทีมชาติไทย เขาได้ยินจากสื่อมาว่าแฟนบอลไทยจะมากันเต็มสนามราชมัง เกือบแสนหกเจ็ดหมื่นแน่นอนทั้งในและนอกสนาม เขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดใช่ไหมคุณผู้ชม เขาบอกว่าถึงแม้ว่าแฟนบอลไทยจะเข้ามาชมเข้ามาโห่เข้ามากดดันเยอะแต่เขาบอกเลยว่าไม่มีผลต่อนักเตะและทีมชาติเวียดนามแน่นอน เพราะทีมชาติเวียดนามผ่านเรื่องกดดันแบบนี้มาเยอะแล้วจะเข้ามาเท่าไหร่ก็ช่างเพราะเราจะเล่นตามแผนที่ซ้อมซึ่งเราก็เตรียมตัวมาพร้อมแล้วสำหรับเกมนี้ไม่มีอะไรต้องกลัวไทย นอกจากนี้นะครับคิมซังซิก ยังพูดเลยนะเขาพูดแบบโอ้โห นี่เลยเขาบอกว่าแน่นอนการมาเยือนทีมชาติไทย ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เวียดนามชนะไทยมาได้ในเกมแรกเขาก็ไม่ต้องกลัวเขามาที่นี่มีสองคำคือชนะและก็ชนะเท่านั้นเพื่อเอาแชมป์กลับเวียดนามให้ได้ เราจะทำเต็มที่และคว้าแชมป์กลับเวียดนามตลอดหกเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เข้ามาทำทีมเวียดนามตั้งแต่วันแรกสไตล์ฟุตบอลเวียดนามเปลี่ยนแปลงไปดีขึ้นตามลำดับและตอนนี้ทุกคนในทีมเข้าใจกันมากขึ้นและเชื่อมั่นว่าจะได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ เขาบอกว่านี่ไม่ใช่การเจอกันระดับสโมสรและไม่ใช่ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เจอกันแน่นอนไทยกับเวียดนามจะเป็นเกมที่ตื่นเต้นและเขากำชับนักเตะลงไปเป้าหมายเดียวย้ำอีกครั้ง เอาชนะและก็เอาชนะเขาพูดพูดแบบเน้นย้ำมากคุณผู้ชม ได้เน้นย้ำว่าการมาเล่นที่เมืองไทยต้องกลับไปด้วยชัยชนะโอ้โหประมาณนี้เลยนะนี่นี่เป็นโค้ชเวียดนามเรียกแขกจริงเป็นโค้ชที่ค่อนข้างห้าวนะคือโค้ชอะห้าวนะแต่นักเตะของเขาเนี่ยโจงอกกวางเนี่ยเขาพูดสั้นมากคือโค้ชอะห้าวนะแต่นักเตะเวียดนามเท่าที่ผมดูจากสีหน้าแววตาเอาจริงๆ เขาก็ไม่มั่นใจนะมีที่รู้สึกมั่นใจในคีเหงียนซนซนที่เป็นบราซิลแต่นักเตะเวียดนามแท้ๆเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าเขาก็มีเสียงสั่นๆมีความไม่มั่นใจในคำพูดนะ เขาบอกว่าเจอกับไทยไม่มีการคำว่าง่ายแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญเกมแรกถึงแม้จะชนะมาแต่ต้องลืมผลการแข่งขันและต้องทำให้ดีที่สุดในเกมที่เจอกับทีมชาติไทยที่ราชมังเขาบอกว่า ในโลกฟุตบอลมันเป็นเรื่องที่ยากจะคาดเดาแต่เวียดนามพร้อมสู้เต็มที่เห็นไหมบทสัมภาษณ์ของตัวนักเตะเวียดนามกับโค้ชเนี่ยคนละเรื่องเลยโค้ชนี่ห้าวมากๆแต่เวียดนามก็รู้แหละนักเตะแท้ๆเวียดนามแท้ๆเนี่ยลงไปเล่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นต่อทีมชาติไทยที่สำคัญเป็นรองด้วยในเรื่องของทักษะความสามารถเพราะฉะนั้นรอดูคือถ้าเกิดพรุ่งนี้ไทยจัดการเวียดนามและคว้าแชมป์นะ โค้ชคิมซังซิกเนี่ยจะเป็นคนที่โดนอำเยอะ แล้วไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นทางฝั่งของเวียดนามโอ้โห สัมภาษณ์ได้แบบห้าวแล้วคือบวกกับสื่อเขามานะผมนั่งฟังอยู่ถามอวยนู่นเหงียนซุนซนจะยิงอีกไหม เราจะเป็นแชมป์แล้วเราจะยังไงต่ออะไรแบบนี้สื่อเวียดนาม ค่อนข้างโม้แหละนะครับเออโม้จริงโม้จริงจากนั้นไปดูทางฝั่งไทยกันหน่อยฝั่งไทยเนี่ยผมก็รอดูโค้ชอิชิอิเดินทางมาพร้อมกับพิรดลฉ่ำรัศมีนะครับคุณผู้ชม โค้ชอิชิอิเนี่ยพูดได้อย่าง แบบลึก ได้อย่างนิ่งประมาณนี้เลย แต่สื่อเวียดนามนะถามเยอะถามเยอะกว่าสื่อไทย สื่อเวียดนามถามคำถามเลยถามอิชิอิว่า เฉลิมศักดิ์ลงไหม ถามแบบไม่มีมารยาท ใครเป็นโค้ชเขาคงจะตอบคุณแหละ โอ้ถามแบบอย่างเงี้ยเขาชอบถามเนี่ยเหงียนซวนเซินเป็นไงไม่ถามแล้วถามอีกอ่ะเออทั้งที่อีชิก็ตอบไปแล้วซึ่งอีชิให้สัมภาษณ์เขาสัมภาษณ์กับสื่อไทยเนี่ยค่อนข้างยาวนะแต่ก็จะสัมภาษณ์เวียดนามแบบสั้นๆแบบไม่ขอตอบครับ เพราะเขารู้ว่าพวกนี้มาปั่นประสาทซึ่งอีชิก็รับมือกับบทสัมภาษณ์ต่างๆได้ดี ขณะที่อีชิเนี่ยเขาบอกว่าเกมแรกเนี่ย แพ้มาหนึ่งต่อสองเราไม่สามารถป้องกันเกมรุกของเวียดนามได้ก็พยายามแก้ไขรายละเอียดแต่รายละเอียดในเกมแรกเนี่ย เราก็ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรที่ หนักหนาขนาดนั้นเพราะข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นมันสามารถแก้ได้และจะทำให้มันดีขึ้นแน่นอนเพื่อให้พร้อมที่สุดสำหรับเกมที่เจอเวียดนามในวันที่ห้านะครับส่วนแท็กติกก็พยายามดูเกมต่อเกมและมองภาพรวมมากกว่าส่วนจะใช้ใครในเกมที่เจอกับเวียดนามนัดชิงรอบสองเนี่ยเขายังไม่สามารถบอกได้แต่พยายามเตรียมแผนการทุกอย่างให้พร้อม วางแผนในเวลาต่อเวลารวมถึง วางแผนเรื่องการดวลจุดโทษด้วยก็ต้องละเอียดแบบนี้นะครับ ส่วนนักเตะอย่างอัครพงษ์เนี่ยเจ็บ ก็ ก็น่าจะเจ็บน่าจะลงไม่ได้แหละ ขณะที่คนอื่นๆก็พร้อมนะครับเขาบอกว่าในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ที่นักเตะไทยทุกคนทำผลงานได้ดีแล้วก็สู้สุดใจถึงแม้ว่าโปรแกรมมันจะหนัก แต่ตอนนี้จะโฟกัสและเก็บชัยชนะและเป็นแชมป์ในบ้านเราให้ได้นะครับส่วนพี่นิวฉ่ำเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าเขาได้ปลุกใจนักเตะปลุกใจเพื่อนร่วมทีมเขาบอกว่าสภาพจิตใจนักบอลไทยตอนนี้ไม่ได้เศร้าหรือกดดันอะไร ซึ่งก็เชื่อมั่นว่าเราจะกลับมาได้เพราะด้วยศรัทธาแฟนบอลและนักเตะทุกคนเองเนี่ยมีศรัทธาในกันและกันเชื่อว่าจะกลับมาได้ด้วยความเป็นนักสู้ของทีมชาติไทยชุดนี้เราจะเอาชนะและเป็นแชมป์นี่ทางฝั่งไทยเราพูดได้แบบโฟกัสที่ตัวเองนะ เห็นความแตกต่างจริงผมไปในห้องแถลงข่าวคือเวียดนามโม้โอ้อวดสุดๆแต่เรามาแบบนิ่งๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ความนิ่งสงบแล้วเดี๋ยวค่อยไปพมะผงาดกันหลังจากจบเกมถ้าเกิดเราเป็นแชมป์นะครับคุณผู้ชม รอติดตามแต่เวียดนามเนี่ยห้าวจริงมากันเยอะแน่พรุ่งนี้เนี่ยเห็นมีว่าจะเช่าเหมาลำมาเล่นมามาดูด้วย สื่อเวียดนามก็มากันเยอะโอ้โห ต้องบอกว่าเขามาแบบจัดเต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้เขาเงียบกลับไปและโลกสงบสุข อีชิจัดเต็มหน่อยให้ทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามให้ได้นะครับเออเป็นเกมสำคัญจริงๆนะแต่เอาจริงๆก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายของทีมชาติไทยนะครับความกดดันมันมีทั้งสองฝั่งอยู่แล้วแต่ไทยเราเนี่ยถ้ามองชุดนี้เนี่ยเราผ่านความกดดันมาเยอะแล้วเพราะเราเล่นในฐานะที่เป็นทีมตามมาเยอะเหมือนกันและเราก็กลับมาได้ก็หวังว่าเกมนี้จะกลับมาได้ส่วนการคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงไปพูดคุยกันหน่อยครับคุณผู้ชม เชื่อว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ต้องซัด หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่ามองเป็นสองแบบนะ แบบแรกคือใส่เต็มไปเลย ยิงให้ได้ก่อนแล้วค่อยมีการหมุนเวียนตัวสำรองหรือบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยด้วยโปรแกรมที่หนักแบบนี้ อาจจะต้องใช้ชุด สลับไปก่อนเอาคนสดๆลงไปบู๊ลงไปบี้ก่อนแล้วค่อยส่งทีเด็ดลงมา ก็แล้วแต่มุมมองแต่ส่วนตัวผมอ่ะผมมองว่ามันเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศแล้วมันเป็นเกมที่เราตามเว้ย คือถ้าเกิดสกอร์มันเท่ากัน อันเนี้ยเราจะไม่เป็นไร แต่ ถ้าเกิด ตอนนี้สกอร์เรามันตามหลังอยู่ ผมว่าถ้าเก็บไว้ทีเด็ดเนี่ย มันมันจะทำให้เรางานยากนะในมุมมองผมนะผมรู้สึกว่าเกมนัดนี้มันอาจจะต้อง กดให้เวียดนามกลัวตั้งแต่แรกเพราะถ้าเล่นยื้ออ่ะผมรู้สึกว่าเวียดนามมาได้พักเยอะกว่า แล้วเวียดนามโปรแกรมที่ผ่านมามันค่อนข้างเข้าทางพวกเขาจริงๆนะเขาไม่ต้องเดินทางแบบ ล้าจัดๆเขาได้เล่นในบ้านในเกมแรกได้พักเยอะกว่าเพราะฉะนั้นยิ่งยื้อเนี่ยผมรู้สึกว่าเราจะยิ่งเหนื่อย เพราะตัวผู้เล่นเราอะสภาพร่างกายไม่เหมาะกับการเล่นยื้อหรือต่อเวลาถ้ายื้อต่อเวลาเนี่ยมันจะแตกต่างกับนัดเจอฟิลิปปินส์แน่นอนครับคุณผู้ชม เพราะสภาพร่างกายเราตอนนี้คุณเห็นว่ามิเคลสัน ก็ยังเหนื่อยตั้งแต่ครึ่งแรกอะ รวมไปถึงอย่างสุพนัทก็เพิ่งหายป่วยคนที่หายป่วยกลับมาร่างกายยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน แต่อยู่ที่ว่าอีชิจะวางแท็กติกทีเด็ดแบบไหนถ้าส่วนตัวนะสิบเอ็ดตัวจริงที่อยากเห็นเลยนะในมุมมองของผมนะที่ผมอยากเห็นจริงๆเลยนะ ประตูเนี่ยปฏิวัติคำไหมอยู่แล้วนะครับต้องออกสตาร์ตตัวจริงแผง back four เนี่ย ซ้ายเป็นในส่วนของนิโคลัสมิเคลสันยังไงต้องใช้งานขวาเนี่ยเป็นสุพนันบุรีรัตน์ผมอยากให้ใช้เซตนี้เพราะอย่างน้อยเนี่ย มันขึ้นเกมได้แล้วมันต้องการเกมลุกอะทั้งมิเคลสันกับสุพนันเชื่อมได้ส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยผมมองว่าพี่โย่งพรรษาเนี่ยต้องลงหนึ่งคนละมีความนิ่งมีความเก๋าประสบการณ์ส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ย หลายคนก็อยากเห็นเฉลิมศักดิ์ต่อเพราะว่า เกมแรกพ่ายก็จริงแต่เขาก็แก้ตัวได้และที่สำคัญเขาได้ดวลกับซวนซอนมาแล้วน่าจะมีวิธีรับมือที่ง่ายกว่าเกมแรกอาจจะเข้าใจมากขึ้นในการรับมือซวนซอน แต่ผมก็รู้สึกว่า เกมนี้ ถ้าจะเอาความสดอ่ะ ผมว่าต้องโจนาธานเพราะเกมแรกเนี่ยเราขาดตัวเข้าตัวหนักใส่อ่ะ แล้วเล่นเกมนี้มันต้องหนักใส่บ้าง ผมว่าโจนาธานเข็มดีอ่ะ ผมคิดว่าเขาพร้อมในเกมนี้นะ แล้วอย่างที่บอกว่ามันมันเป็นเกมที่เราต้องมีเรื่องของ passion อ่ะ คือถ้าเกิดเราจะเล่นแบบเงียบๆแบบเดิมไม่ได้มันต้องมีคนที่เป็น passion มากระตุ้นบ้างเพราะเล่นในบ้านเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยมันต้องมีคนแบบแบบปลุกให้กองเชียร์แบบเฮ้ยช่วยเชียร์ช่วยโห่คือถ้าเกิดเราเล่นเนิบๆเนี่ยมันจะเข้าทางไง ในบ้านต้องโอ้สมมติว่าโจทานตัดได้ เดินไปหลังกองเชียร์แล้วปลุกใจปลุกใจเนี่ยมันยิ่งฮึกเหิมนะในมุมมองผมนะ ผมก็ว่าโจทานเกมนี้ได้พักมันเต็มยืนคู่กับบรรษา ตรงกลางเนี่ยผมอยากเห็นแน่นอนนะครับวีรเทพป้อมพันธ์ ยืนคู่กับพีรดล เป็นคู่ที่ลงตัวที่สุดแล้วก็ช้อยคือเล่นเป็นกลางสองคน วีรเทพคอย เป็นคนออกบอลแนวลึกพีรดลก็เป็น พึ่งงานแบบ box to box ซึ่งผมก็เจอพี่นิวนะพี่นิวก็พร้อมอ่ะ วันนี้มาแถลงข่าวด้วยแล้วร่างกายดีขึ้นก็พร้อมเป็นตัวจริงอ่ะพีรดลวีรเทพแนวรุกผมอยากให้จัดเต็มไปเลยคืออาจจะต้องเก็บเอกนิษฐ์ปัญญาไว้ เป็นตัวทีเด็ดสักคนหนึ่ง เอกนิษฐ์ปัญญาอ่ะผมว่าไอ้บุ๊กอ่ะเป็นตัวทีเด็ดในเกมนี้แต่ผมอยากเห็นสุภโชคกับสุพนัทลงพร้อมกัน ผมรู้สึกว่าถ้าเก็บไปเป็นทีเด็ด มันไม่มีอะไรการันตีว่าไอ้ช่วงที่เราไม่ได้ใช้สุภโชคกับสุพนัทเราจะได้ผลการแข่งขันที่ ต้องการครับคุณผู้ชม มันอาจจะสายเกินไปเหมือนเกมแรกหรือเปล่าที่จะส่งมาปุ๊บโดนยิงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า สุภโชคกับสุพนัท ผมว่าเกมนี้เขาพร้อมตัวจริงอ่ะ แล้วผมว่าต้องใส่ใส่เลยอ่ะมันเกมสุดท้ายแล้วอ่ะ ลงไป เริ่มอ่ะมันต้องแบบ เล่นให้ตัวใหญ่ก่อนคือถ้า ผมว่าถ้าเราดูเชิงหรือเล่นไปเล่นมาแล้วเรายังกดเขาไม่ได้เนี่ย มันจะเข้าทางไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้ความฮึกเหิมในช่วงแรกนะในการที่จะ จัดการเพราะเวียดนามปัญหาเนี่ยเวลาเจอกดดันเยอะๆเนี่ย เป๋ใช่ไหมล่ะผมก็มองว่าสุภโชคกับสุพนัท ควรตั้งแต่แรก เบนเดวิสก็ต้องเล่นในเกมนี้นะครับในการสร้างสรรค์ คือถ้าไม่ได้อะค่อยเปลี่ยนเอกนิษฐ์ ค่อยเปลี่ยนเสกสรรมา ในการวิ่งต่อแต่ผมรู้สึกว่า ต้องต้องเอาสองคนนี้ไปเพราะ ถ้าถามว่าเวียดนามจะกลัวใครระหว่างเสกสรรกับสุพนัท ก็ต้องสุพนัทใช่ไหมล่ะ แล้วฟุตบอลอีชิอิเวลาเก็บใครเป็นทีเด็ดอ่ะคุณผู้ชมเหมือนผมคิดเหมือนผมเก็บใครไว้เป็นทีเด็ดทีไรเนี่ยนะ มันมักจะเสียวๆทุกทีอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าวางเกมให้จัดเต็มแล้วใส่ไปก่อนเลย ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันแต่อย่างน้อยเนี่ยเราใส่ให้เต็มที่แล้วให้เวียดนามกลัวไปก่อน เพราะถ้าไม่ใส่เต็มที่แล้วโดนก่อนเนี่ยกลับมายากนะจริงๆผมว่าใส่เต็มที่ ชิงจังหวะขึ้นนำก่อน ผมว่ามันจะเข้าทางเรา แล้วก็พาทิกเป็นหน้าเป้าน่าจะเป็นเซตนี้แต่ผมก็เชื่อลึกๆนะว่าอีชิจะมีเซอร์ไพรส์ป่ะ ผมรู้สึกว่าสุดท้ายนะด้วยฟุตบอลของอีชิอิไม่ว่าจะเป็นเกมนัดไหนเขาจะต้องเก็บทีเด็ดและเขาต้องดูเรื่องของสภาพนักเตะเผลอๆเกมนี้เนี่ยเช็คกับแบงค์เนี่ย ใครบางคนอาจจะต้องเป็นตัวสำรองไปก่อน แล้ว อาจจะใช้พวกสดๆไปบี้ก่อน ผมว่ามีสิทธิ์เพราะสิบเอ็ดตัวจริงทีมชาติไทยยุคอีชิไม่มีใครสามารถเดาได้ นะไม่มีใครสามารถเดาได้แต่ ในมุมมองแฟนบอล หรือเชื่อเถอะ มุมมองของคนปกติ แบบที่ ที่แบบเชียร์อยากให้ชนะใช่ปะ ผมว่ามันก็ควรใส่เต็มตั้งแต่แรกไม่ต้องกักอะไรทั้งนั้น เล่นในบ้านช่วงแรกอ่ะคือถ้าเกิด มันไม่ได้อะ อย่างน้อยเดี๋ยวไม่เอกนิษฐ์อะไรเนี่ยคอยคอยไปได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เล่นไปแล้วเราไม่ใส่เต็มตั้งแต่แรก แล้วถ้าผลการแข่งขันไม่ได้เนี่ย มันเร่งกลับมามันเหนื่อยกว่าเดิมไง คือการที่เล่นเป็นตัวสำรองกับตัวจริงเนี่ยมันต่างกันนะ ผมเคยถามนักบอลอย่าง อย่างเป็นตัวจริงตั้งแต่แรกเนี่ยเอาร่างกายมันต่อต่อแต่เป็นตัวสำรองลงไปบางคนมันถนัดกับการเป็นทีเด็ดแต่บางคนกว่าจะใช้เวลาให้เข้าสู่เกมได้เนี่ย ไม่ได้ง่ายและยิ่งเป็นพวกตัวจริงจากจากหลายสโมสรเนี่ยเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าใส่เต็มไปเลยแบบ แบบไม่ต้องกักนะ เพราะนัดสุดท้ายแล้วเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลด้วยนะครับก็รอดูแล้วกันคุณผู้ชมคิดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับเปิดพื้นที่ให้คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆในต้องซุยนะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ผมไปเกาะติดมาในวันนี้ซึ่งทีมชาติไทยไม่ได้ซ้อมที่ราชมังนะในวันนี้ตอนแรกจะไปดูทีมชาติไทยซ้อมด้วยแต่อีชิเขาปรับโปรแกรมไปซ้อมที่สนามซ้อม บี จี เหมือนเดิมส่วนเวียดนามมาซ้อมที่ราชมัง สื่อเวียดนามก็อยู่แถวนั้นนะยาวๆเลย เออนั่นแหละประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็ติดตาม ตื่นเต้นนะห้ามกราคมผมก็อยากเห็นทีมชาติไทยชุดนี้ไปสุดทางด้วยการเป็นแชมป์ถ้าเอาชนะเวียดนามชุดฟูลทีมมีโตโอนได้เนี่ย ผมบอกเลยว่า เราก็ไม่ต้องคิดถึงอะไรอาเซียนก้าวผ่านอย่างแท้จริง จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็หวังว่าจะมี ชัยชนะเป็นแชมป์กันนะครับห้ามกราคมสองทุ่มนะครับที่ราชมังใครว่างก็ไปที่สนามกันได้หรือใครไม่ว่างก็ดูถ่ายทอดสดหลายช่องทางเลยนะครับ บี จี Sport ไทยรัฐ เอ ไอ เอส ทู Sport นกพัดก็ดูกันได้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างครับลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยแต่ผมยืนยันว่านักเตะทุกคนเนี่ยสู้มากนี่คืออีกหนึ่งแมตช์สำคัญในชีวิตของพวกเขาเลยเขาจะวิ่งสู้เพื่อแฟนบอลแน่นอนก็ไปให้กำลังใจเชียร์ทีมชาติไทยกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ